จ้าไปเถอะ โอ้ โอ้โห หยกชิ้นนี้สวยจริงๆว้าว รีบปล่อยข้าออกไปนะช่วยข้าด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย สิมันโถ
อืมแม่เล้า
โธ่เอ้ยเจ้าทำอะไรของเจ้าเจ้าจับข้ามาทำไมเนี่ย เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ ช่วยทำไม
เจ้าก่อกรรมทำชั่วมามาก ต้องรู้ว่ามีคนมาแก้แค้นกับเจ้า ถ้าเจ้าร้องอีก
เออคือ
ข้าจะให้เจ้ากินมันซะ
เฮ้ยนี่คือนี่มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอมันร้ายกาจมากเลย มันเรียกว่าโอสถทะลวงไส้ละ
ไส้ลวงไส้เหรอ
อืมหลังจากที่กินมันเข้าไปภายในหกชั่วยามไส้ของเจ้าจะเน่าเปื่อยเลือดไหลเจ็ดทวารจนตาย
เออ โอ๊ ยน่ากลัวเสี่ยวมันโถจ๋าเจ้าเจ้าอย่ามาขู่ข้านะข้าจะบอกให้
อืม
จะบอกว่าข้าไม่ได้ใจสอขนาดนั้นหรอก
เหรอ
ไม่กลัวโอสถทะลวงไส้อะไรของเจ้าหรอกนะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เจ้าเปิดร้านอาหาร เจ้าเอาของพวกนี้มาจากไหนล่ะฮะ
ฮะ ใช่ข้าเปิดร้านอาหาร แต่นายท่านของข้าเปิดร้านยานะ
หา
นี่เจ้าลองคิดดูสิ
เออ
ปกติเขาเก็บสมุนไพรตั้งเยอะแยะ อาจจะมี ยาบางส่วน ที่มีพิษ
หา
นี่
เออเออไม่ไม่ไม่อย่านะอย่าเจ้าต้องการอะไรเจ้าก็บอกข้ามาสิ
จะอยากลองดูไหมเล่าฮะ ข้าตามหาคนคนหนึ่ง
เจ้าตามหาใครล่ะ
เกาเสี่ยวช่วย
เสี่ยวช่วยเหรอ แล้วเสี่ยวช่วยคนไหนล่ะ โธ่เอ้ยผู้เจ้าจำคนผิดหรือเปล่าเนี่ย ข้ารู้จักคนชื่อเสี่ยวช่วยที่ไหนเล่า
เมื่อสิบปีก่อน เจ้าพาเสี่ยวช่วยไปจากหมู่บ้านเกา ตอนนี้ เจ้าต้องคืนน้องสาวข้ามา
นางเหรอ เสี่ยวช่วย เ
อืม
บอกมา
อ้ย
น้องสาวข้าอยู่ไหนบอกมาสิ
ฮะ คือ
เจ้าทำอะไรกับนางบอกมา
คืออย่าอย่าขู่
นี่ จำได้หรือยัง
จำได้แล้ว แต่แต่แต่ว่านาง นางหนีไปแล้วนะ
หนีไปแล้วเหรอ
อืม
นางไปไหนอะทำไมต้องหนีด้วยล่ะ
คือว่าเออเออเสี่ยวช่วยคนนั้น นิสัยแข็งกระด้างนางไม่ยอมรับแขกน่ะเออจากนั้นข้าก็ขังนางเอาไว้ แค่พริบตาเดียวก็ผ่านไปสามปี ต่อมา มีอยู่วันหนึ่ง ข้าเห็นว่านาง นางหนีไปแล้ว หลังจากนั้น โธ่เอ้ยข้าก็ไม่เจอนางอีกเลยอ่ะ
อ๋อ
อ้าไม่อย่าอย่า
อ๋ออ๋อนี่เกาหมิ
คือน้องสาวข้ามานะ
ทำข้า
งเกาหมิงเกาหมิงใจเย็น
ไม่เกี่ยวกับข้านะข้าไม่รู้ข้าไม่รู้จริงๆ
เสี่ยวช่วยคงไม่อยากเห็นเจ้าทำแบบนี้หรอก
เจ้าฟังให้ดีนะ ถ้าหากน้องสาวข้าเป็นอะไรไป ข้าจะกลับมาเอาชีวิตของเจ้า
อย่า
เฮ้นี่
อาชาย
โอ้นายท่าน
อาปีกาชุนอยู่ไหน
พวกเขาลอกตำราเสร็จก็ออกไปข้างนอกแล้วดูสิลายมือของพวกเขาสวยมากนะ <laughs>
ว่าเขาลอกเองจริง
เอ๊ะพวกเขาลอกเองจริงๆครับ เออนี่ครับ
หืม ทำไมลายมือเหมือนกันทั้งสองชุดเนี่ย แย่จริงๆ อาชุน ในตำราสมุนไพรบันทึกสมุนไพรไว้ทั้งหมดกี่ชนิด
สมุนไพรที่ถูกบันทึกเอาไว้มีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชนิดครับ ถ้านับไปตามวิชาแพทย์ทั้งหมดก็ สองพันเก้าร้อยสามสิบหก ชนิด
งั้น จื้อเฉามีสรรพคุณอะไรอาปีบอกมาสิ
เออ จื้อเฉาสรรพคุณของจื้อเฉาก็คือ เออสรรพคุณของจื้อเฉาก็คือคืออะไรเล่า
จื้อเฉารักษาผื่นพิษทำให้เลือดลมหมุนเวียนดีขึ้น
อ๋อ
พ่อไม่ได้ถามเจ้า อาปี น้องชายเจ้าตั้งใจเรียนมากเจ้าคิดอะไรอยู่
ข้าบอกพ่อไปตั้งหลายครั้งแล้วว่า ข้าไม่ชอบเรื่องวิชาการแพทย์อะ ต่อให้พ่อให้ข้าคัดลอกทุกวันข้าก็จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้ งั้นก็ลอกจนจำได้ พ่อจะให้เจ้าลอกตำรา รวมทั้งวิธีการรักษาต่างๆออกมาให้หมด จนกว่าจะจำได้ขึ้นใจ
นายท่าน ข้างนอกมีคนมารักษาโรคค่ะ
ให้เขารอแป๊บนึง
ค่ะ
อาชุน ช่วยดูเขาด้วยอย่าให้เขาอู้ล่ะ
ครับ ข้ารู้แล้ว
เฮ้ยโดนทั้งปีเลย นี่
พี่ ข้าว่าพี่น่ะตั้งใจท่องตำราแพทย์ให้ดีก่อน ไม่งั้นจะถูกลงโทษอีกนะ
ข้าไม่ใช่เจ้านี่ข้าบอกตั้งหลายครั้งแล้วว่าข้าไม่สนใจเรื่องวิชาการแพทย์เลยนะถ้าจะให้ข้าท่องจำเข้าหูซ้ายก็ออกหูขวาเออไม่ไม่ใช่ข้างนี้คือหูซ้ายข้างนี้คือหูขวาถูก หูหู
อืม นี่เจะทำอะไรอยู่
หูแม่นางก้าวเออเออแม่นางก้าว
อ๋อแม่นางก้าว
คุณชายชุนคุณชายปี
ฮะ อ่านหนังสืออยู่เหรอ ตำราสมุนไพร
เฮ้ย
ภาพวาดพวกนี้ ทำไมคล้ายกันหมดเลยล่ะ แบบนี้จะแยกออกเหรอ ฮะ ถ้าอยากเป็นหมอ ก็ต้องอ่านหนังสือพวกนี้เหรอ
ไม่ใช่แค่อ่านหนังสือนะยังต้องดูประวัติคนไข้รวมทั้งเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วย
อ๋อ อืมซับซ้อนมากเลยอ่านไม่รู้เรื่องหรอก
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
เออบ่ายสองโมง
อุ้ยต้องไปแข่งขันแล้วแม่นาก้าไปเป็นเพื่อนหน่อยสิไปเร็ว
ฮะนี่ฮะ
นี่ เดี๋ยวก่อนสิจะให้ข้าคัดลอกคนเดียวเหรอพี่
ก็หน้าที่เจ้าคัดลอกไปสิเออ
ฮะนี่
อ๋อหลานเซียง
คะคุณชายชุน
เจ้าเขียนหนังสือเป็นมะ
ฮะ
แล้วจะเริ่มแล้ว
อยากดูอยากดูเต็มทีละ
คอยเวลานี่
สู้ได้แล้ว
เลยเอาเลยรออยู่รออยู่
ใช่
มาแต่เช้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นักเลย ความเจ็บปวดของคนอื่นชอบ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 
ดีนะสิ
เอาเลย
ชอบมากเลยชอบ
ดีดีดี ดีจังเลย
เอาเลยเอาเลย
เท่เท่เท่มากเลย เยี่ยม
โอ้เยี่ยมเลยสุดยอด
เยี่ยมมาก อ่านี่อ่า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  เวทีไปทำอะไรให้มันชุกมัน เออแพ้มันลงไปอ่ะ
โอ้เก่งมากเลยสุดยอด
ต่อไปนี่ก็ อยากดู
โอ้คุณชายชุนไม่เสร็จเหรอเขาไม่ไหวแล้วเนอะ
นี่เขียนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละลายมือคล้ายกันถ้าถูกพ่อข้าจับได้งานเข้าแน่
หืม
เอ๊ะ แต่พูดก็พูดเถอะนิสัยเจ้ากับคุณชายปีต่างกันมากเลยเนอะ คุณชายปีวันๆเอาแต่เล่นอย่างเดียวแต่เจ้าเหมือนในท่านมากเลยชอบความสงบ
เฮ้ยข้าไม่เข้าใจจริงๆคนอื่นบอกว่าข้าเหมือนพ่อแต่ความจริงพี่ใหญ่เหมือนพ่อข้าที่สุด
หืม
นิสัยแข็งกร้าวทั้งคู่
นิสัยแข็งกร้าวเหรอ
อืม
พ่อเป็นแบบนั้นเหรอ
อุ๊ยเออ
ท่านพ่อ
หืม
นายท่านจันเมื่อกี้หลานเซียงพูดมากเกินไปล่วงเกินนายท่านท่านอย่าถือสาหลานเซียงนะคะ
ให้เจ้าช่วยคัดลอกแทนเขาต้องขอโทษจริงๆเจ้าก็เหนื่อยแล้วไปพักเถอะไป
เออเออขอบคุณนายท่าน หลานเซียงขอตัวก่อน
พี่ชายจะอยู่ไหน
เออคือเขาเออเขาเมื่อกี้แม่นางก้าวเข้ามาในนี้นางบอกว่าอยากไปเที่ยวพี่ใหญ่ก็เลยพาแม่นางก้าวออกไปเดินเที่ยวข้างนอกนะครับ
อืม เจ้าแน่มากนะ พูดโกหกตาไม่กระพริบเลย พี่ชายเจ้านี่แย่จริงๆนิสัยดื้อรั้นสอนยากเย็น
ท่านพ่อ ความจริงท่านก็รู้นิสัยของพี่ใหญ่ เขาไม่ชอบอ่านหนังสือ บีบเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
ว่าไงนะ แค่บอกว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องเรียนหนังสือ เจ้ารู้ไหมว่ามีคนเท่าไหร่ เรียนหนังสือทั้งชีวิต จนถึงตอนแก่อย่าคิดว่าตัวเองเรียนหนังสือไม่พอที่ซ้ำไปตอนนี้ถ้าไม่บีบให้เขาเรียนร้อยเขาแก่แล้วเสียใจก็สายเกินไป
ท่านพ่อพี่ใหญ่เขาชอบทางด้านวรยุทธ์มากกว่า
เหลวไหล ผู้ฝึกวรยุทธ์ ต้องยึดมั่นในคุณธรรม ถ้าไม่เรียนหนังสือวันหน้าเขาจะรู้เหตุผลของการฝึกยุทธอย่างนั้นเหรอ
ท่านพ่อ ท่านไม่บอกเขาแล้วเขาจะรู้ได้ยังไง
หืม
ท่านพ่อ ทำไมท่านไม่สอนหมัดหย่งชุนให้กับพี่ใหญ่
ตอนที่พ่อฝึกมวยกับอาจารย์ปู่ของเจ้า ได้สาบานต่อหน้าป้ายวิญญาณของปรมาจารย์ ต้องหาคนที่มีปัญญา และเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ถึงจะถ่ายทอดหมัดหย่งชุนให้กับเขา เนื่องจากผู้รับการสืบทอดรับสิทธิ์ได้เพียงคนเดียว ดังนั้น ผู้สืบทอดหมัดหย่งชุนทุกรุ่นจะต้องคัดเลือกสิทธิ์อย่างระมัดระวังที่สุด
หมัดหย่งชุนถ่ายทอดได้เพียงคนเดียวเหรอครับ
ถูกต้องเลย
นี่เมื่อกี้คุณชายปีร้ายกาจจริงๆอืมทั้งเร็วทั้งแม่นทีเดียวก็อยู่หมัดไม่มีใครสู้เขาได้เลย
นั่นสิแค่ไม่กี่หมัดก็ล้มได้แล้วดูท่าอย่างเดียวก็รู้ว่าคุณชายปีชนะแน่เจ้าว่าจริงไหมล่ะ
ไม่นะเขาว่าคุณชายปีไร้คู่ต่อสู้คนที่ล้มเขาได้แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดเลย
โอ้โห อวยจนเวอร์
เฮ้ย จะพูดอย่างเงี้ยใครได้ยินเข้าต้องมาท้าประลองข้าแน่เลย
เรื่องดีๆแบบนี้กลัวคนอื่นรู้ดิเหรอ
นั่นสิ
ข้าไม่กลัวคนอื่นรู้กลัวพ่อข้ารู้ต่างหากเล่า
ตั้งแต่ปรมาจารย์อูเหมยซือไทคิดค้นหมัดหย่งชุน ตั้งกฎไว้ว่ารับสิทธิ์ได้เพียงคนเดียว เพื่อไม่ให้วิชานี้ ตกอยู่ในมือของผู้ไร้คุณธรรม ต่อให้เป็นลูกชายของตัวเองก็ไม่ควรจะฝ่าฝืนกฎของปรมาจารย์
ท่านพ่อคิดว่าพี่ใหญ่เป็นคนเลวเหรอครับ
ข้ารู้สึกแปลกใจจังเลยจะชอบวรยุทธ์แบบนี้ต้องสนิทกับพ่อถึงจะถูกสิแต่กลับเหมือนศัตรูกันอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แบบนี้
ข้าไม่ถูกกับพ่อข้ามาตั้งแต่เด็กแล้วข้าก็ไม่อยากเป็นแบบนี้หรอก
ทำไมถึงไม่ถูกกันล่ะ
ข้าจะเล่านิทานให้เจ้าฟังก็แล้วกันนะเออตอนข้าเป็นเด็กข้าชอบหมาตัวหนึ่ง มีวันหนึ่งข้ากับพ่อข้าไปเก็บสมุนไพรด้วยกัน
อาปี อย่าเดินไปไกลอ่ะระวังจะหลงนะ
รู้แล้ว
อาปี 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 อาปีอาปี ฮะ ตอนพี่ใหญ่เจ้ายังเป็นเด็ก พ่อก็เห็นว่านิสัยของเขาผิดปกติ ยากที่จะรู้ได้ว่า เขาคิดอะไรอยู่ และแยกไม่ออกว่านิสัยของเขาดีหรือว่าเลว พ่อยอมให้อาปีตำหนิพ่อทั้งชีวิต แต่พ่อจะไม่ยอมเสี่ยงที่จะถ่ายทอดหมัดหย่งชุนให้กับเขา
ทำไมเจ้าทำแบบนั้นล่ะ
เอาว่าเป็นหมาที่ซื่อสัตย์มาก เพื่อช่วยข้ามันถึงถูกหมาป่าพวกนั้นกัดจนตาย ข้าไม่อยากเห็นมันต้องตายเปล่าข้าก็เลย
หลังจากนั้นเจ้าเคยบอกเรื่องนี้กับพ่อเจ้าไหม
พ่อข้าก็เป็นแบบนี้ล่ะเรื่องที่เข้าใจไม่ต้องพูดเขาก็เข้าใจ แต่เรื่องที่เขาไม่เข้าใจต่อให้พูดร้อยครั้งเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
แต่ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้ ที่ทำให้พวกเจ้าสองพ่อลูกไม่ถูกกัน ข้าว่ามันไม่คุ้มนะ
ไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้หรอก ต่อมายังเกิดเรื่องอีกตั้งหลายครั้งแต่ เขาก็รู้ว่าพ่อลูกไม่มีความแค้นต่อกันหรือ
แย่แล้วแย่แล้ว
เออนี่นี่นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
เมื่อกี้ตอนลุงจางเดินผ่านศาลเจ้าร้างเจอของนั่นอีกแล้วจากนั้นเขาก็เป็นลมจนถึงตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยอ่ะ
ต้องเป็นนางผีตัวนั้นแน่ต้องใช้ผีตัว
เฮ้ย อืม
หนังผีกันเหรอ
นั้นเนอะ
อ่ะนี่เอาอย่างนี้นะเราส่งเขาไปที่หอจานเซิงก่อน
ได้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 ไปไปรีบไป
เออไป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 
ค่อยๆนะระวังด้วย
ไปไป
ระวัง
คุณชายปีคุณชายปีทำไงดีอ่ะ
ไล่สั่ง
อ๋อ
เตรียมอาวุธให้พร้อมนะไปจับผีกัน
ได้
ไป
ไปเถอะ
ไป
พี่ใหญ่ มาจับผีแต่ทำอย่างกับมาล่าสัตว์แล้วจะไหวเหรอ
ข้าคิดว่าเป็นพวกคนเร่ร่อนปลอมตัวเป็นผีมาหลอกคนมากกว่านะ ก่อนอื่นเขาจะมาหลอกพวกคนเฒ่าคนแก่ให้พวกนางหลอกเด็กว่ามีผีแล้วก็ให้พวกนางรวมๆกันทำพิธีไล่ผีไงเล่า
เจ้าจะไปไหนเกาหมิง
ข้าเป็นห่วงเสี่ยวช่วยมาก
นี่ นางคงไม่เป็นอะไรหรอก อย่าคิดมากเลย
นางหายตัวไปตั้งนานแล้วแล้วตอนนี้นางอยู่ที่ไหนล่ะ
อืม อาจจะถูกผู้ใหญ่ใจบุญรับเลี้ยงเอาไว้หรือว่า แม่เล้าเป่าหานางเจอซ่อนนางเอาไว้ เอออุ๊ยเออ นี่เจ้าอย่าคิดในแง่ร้ายสินะ เฮ้เอางี้นะ พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปหาคุณชายปี ให้พวกเขา ช่วยเราตามหาแบบเนี้ยดีไหมเล่าต้องหานางเจอแน่นอนเลย
ข้าเคยต่อสู้กับเหลียงปีเขาไม่ช่วยข้าหรอก
โธ่เอ้ยเขาบอกแล้วไงเขาไม่ถือสาเจ้าหรอก ข้ากับเขาโตมาด้วยกัน เราเป็นเจ็ดบุญน้อยแห่งฝอซาน พวกเขาต้องช่วยเจ้าแน่
อืม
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 อืม เป็นอะไรเหรอ
เจ้าได้ยินไหม
ได้ยินอะไรอ่ะ
เหมือนจะมีเสียง
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้นี่ดูนั่นสิ
คุณชายปีเรียบร้อยแล้ว
ไหวหรือเปล่า
คนบ้านข้าทำงานหนักให้จับหมูป่ายังได้เลย
จะกลับไปก่อนป่ะ
อ๋อได้ได้ได้
เฮ้ยนี่นั่งลงก่อน
ฮะ พวกเจ้า มาจับผีจริงเหรอ
อืม
นี่แล้วเห็นอะไรไหมอะ
ยังไม่เห็นเลย
เฮ้มีไก่ตัวหนึ่งอะ
เอามาจากเลือกโคฟู
นี่ พวกเจ้าเอาของในร้านออกมาเล่นงั้นเหรอ
ไม่ใช่เล่นนี่เอาจริงเลยนะ งั้นเอางี้รอให้เราจับผีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้าจะจ่ายค่าไก่ให้เจ้านะ
แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย นี่คุณชายปี ข้าแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จัก มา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  คนนี้ไง
ใคร อ๋อ เขานี่เอง
เขาชื่อเกาหมิงมาตามหาน้องสาวที่ฝอซาน ก่อนหน้านี้พวกเจ้าเข้าใจผิดกัน นั่นนั่นไม่เกี่ยวกับเขานะ เพราะว่าเขาถูกอาจารย์บังคับอ่ะ อืมถ้างั้นนี่ เจ้าคบเขาเป็นเพื่อนสิ
ฟอซานเล็กปี
จับได้แล้ว
เร็ว
จับได้แล้วจับได้แล้ว
จับได้แล้ว
จับได้แล้วจับได้แล้ว เป็นไงพูดไม่ออกสินะ ใครส่งเจ้ามาที่นี่ฮะ พูดสิดูสิว่าเจ้าจะหลอกใครได้อีกเนอะ ไม่ตายซะ ไม่ยอมพูดกันเหรอ
ช่วยกัน
ตาย ตายเลย
เลี่ยงเลย
กล้ามาหลอกคนอีกไหมฮะ
เป็นผีเหรอควักมาให้ตาย
กล้ามาเป็นผีอีกไหม
นี่
ไม่ยอมพูดเหรอ
คว้างให้ตายเลย
นางก็เป็นคนเหมือนกันเนอะ
สนใจทำไมอ่ะ คว้างมันให้ตายเลยนี่คว้างต่อ
ใช่คว้างให้ตายนี่นี่แน่
คว้างเลย คว้างมันให้ตาย
คว้างให้ตาย
หลอกเราได้
ลาก่อนพี่ใหญ่ ลาก่อนพี่ใหญ่
ไอ้บัดซบแทงมันให้ตาย